เอาหมาก่อนพี่
ตัดได้เลยยาย
ใช่ไหมพี่ ขนาดบุหรี่เรายังแบ่งดูดเลยนะ เออน้องคนต้องแบ่งได้ไงวะหัวร้อนว่ะ เออเออเออดูให้ เดี๋ยวดูแลให้ เดี๋ยวจัดการให้ นี่ผมดีเอง
อืมไปเลียขาอยู่แล้ว ตรงนี้
ป้ายชมพูค่ะ ลูกรีวิวส่งฟรีค่ะลูกค้าค่ะ เอวยืด ผ้าไหมกริบ กางเกงเอวยืดนะคะ
ผ้าไหมเก็บ
ลูกค้ากางเกงเอวยืด
เดี๋ยวนะลูกค้านะ โอ้ยเอวเป็นหยัง ซื้อเหล็กมา มาเสริมอย่างเดียว
พี่จอดด้านในครับ
ตัวนี้จะเป็นแบบ
เข้าเลยมั้ยโจเข้าเลย
ผ้ามีทั้งผ้าคอตตอนมีทั้งผ้าโพลีนะคะ
โจเข้านิดเดียว
ลูกค้าเอาโปโล
อันไหนโพลี
จอดด้านในก่อนพี่
cotton cotton แบบนี้อันนี้คือ cotton รีนิน cotton รีนินโพลีแบบนี้
นี่ลินินสีชมพูเลิศ ผ้าใหม่มากลูกค้าค่ะ ใหม่แบบกราบเลย
เอาใจ
สองพันสามร้อยบาทส่งฟรีด้วย
ขาวเหรอ ขาวเต็มรถเลยเหรอ
เนี่ยดูความเงาผ้า
อ๋อ
ลินินดำลูกค้า
อ่ะจัดการดูแลหน่อย ไม่เอา นางคล้าย
เป็นแบบคล้ายๆทรงบอลลูนน่ารัก
นี่ น่ารักลูกค้า มี
ปาก
จัดการหน่อยดูแลให้ดีนะ
สกรีนด้วยนะปะสกรีนสกรีน
เดี๋ยว วันนี้ส่งเจ้าสัวไป
ต้นรีนิน
เศรษฐีหน้าใหม่
คอตตอนลินินโพลี
สวัสดีครับ ลูกค้าดูแลครับผม
พี่เขาเอาโปโล oversize
เอาแล้วก็สั่งแล้วโจ
โปโล oversize
เออ ตรงไหนคือ
ผมไม่รู้ไง
ป้ายไหนอ่ะพื้นที่
อยู่ด้านในอยู่ด้านใน
เดี๋ยวพี่เข้าด้านในได้เลย
ดูไปไหนมาลูก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญด้านใน
เออ ไปดูไหนไป
เดินเลยค่ะพี่เดินเลยค่ะ
โทษนะคะ เดี๋ยวเขาดูให้ลูก
นี่ใครรับลูกรีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ ลูกใหม่ก็ส่งฟรีนะ ลูกค้า ป้ายอะไรตัวนี้ป้ายชมพู พี่เสียเมื่อกี้พี่เสียรักดูสี่ห้าส่วนเขาไอ้นี่หนูยัง
โอ้โหลูกค้าดูสีขาว
กีก้าหนูยัง ตัวนี้จะเป็นแบบรวมผ้านะพี่นะ มันจะมีทั้งผ้าคอตตอนมีโพลี
น่าลูกค้า
มีลินิน อะไรอย่างเงี้ย ส่งฟรีนะคะ หนูส่งฟรี
ขาจำด้วยลูกค้าเอ้ย
ขาจำก็มี กิน กิน ดูไปเรื่อยๆนะ ดูสีเขียวสิ แสบ
แสบสวง
ใส่ เอาไปใส่เล่นน้ำนะนะ กิน ใส่เล่นน้ำสงกรานต์ เนี่ย สีอย่างเงี้ยคือสีสุภาพลูกค้า ใส่ทำงานได้
นี่ลีนินก็เยอะนะลูกค้า
เออลินินเยอะ ติดตัวเนี้ย ตัวเนี้ยลินินเยอะ ลูกค้าชอบเขาติดลินินเยอะเลย
ดูสิลูกค้าเนี่ยดูดูลีนินตัวนี้ใหม่มากลูกค้า อ่าลีนินเยอะ
เอ้ยลินินสีครีมสวยอะ ใครเอาลูกนี้ก็แจ้งได้เลย ใครเอาลูกใหม่ก็ได้นะคะ หนูส่งฟรีให้ทุกคนเลย กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงเอวยืดค่ะ
เฉพาะกางเกงอันนี้นะลูกค้านะ
มันจะไม่รวมกันใช่ไหมยาย
รวมหรอก รวมไปข้างหลังสิ
ดูสิ ใหม่จะตาย
ใหม่มากลูกค้าสะอาดด้วยลูกค้า ไม่ต้องซักนะไฟรีดอย่างเดียวพอแล้วลูกค้าขายได้เลย
สีสัน
สีสัน colorful
color มาก โพลี cotton ลินิน อันนี้ลินินเขียวสวยเนาะ ม่วง
ชมพู
เออ เป็นไงล่ะ สีเอามาสู้กันสิมามา
เท่อ้าว แดงเลือดหมูไป
พาสเทลไปค่ะ แน่
ตามด้วยมังคุด ไป
เด็กหน่อย เด็กหน่อย
กลม
อ้าว กลมด้วย กลม ฟ้าน้ำทะเลค่ะ สวยมาก
อ่าฟ้าน้ำน้ำตื้นจ้า
ฟ้าด้วย ฟ้าด้วย
ตามไปขาวบริสุทธิ์
ขาวก็ต้องตัดด้วยดำจ้ะ
อ้าวตัดด้วยฟูกจ้า
เฮ้ย
อืมสวยลูกค้า
สวยลูกค้า มันแบบออกทรงบอลลูนเยอะนะคะ
ไหน สวยสวยลูกค้าขาไม่ไม่เวอร์วังอะขาแบบกำลังดี
เปลือกมังคุด
ดูสิโอ้โหสวยมากลูกค้า อ้าวนี่ดู สวย
ลินินเยอะลูกค้าดูสิลินินสวยด้วย สวยนะ ป้ายห้อยเอา
โหลินินตัวนี้ลูกค้าดูนี่
โอ้ลินินดำ
ใหม่มากลูกค้า
ลินินดำเงาใช่
เออ
อุ้ย ไม่เหล็กฟาดหัว
อุ๊ย ตัวนี้แปลกดีสวยขาจ้ำเลยนะ
ตัวนี้เป็นโพลี กางเกงคือวางเรียงมาเลยอ่ะลูกค้า เปิดมานี่วางเรียงมาเลย
สภาพเขาใหม่เลยนะลูกค้าสะอาดใช้ได
ใส่ทำงานใส่เที่ย้วใส่แบบสุภาพแบบงานสุภาพอะลูกค้า
มันต้องรีดอะลูกค้าจะดูดีนะถ้าถ้ารีดแล้วจะดูสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องอะลูกค้า นี่รีเนนรีเนน
งานนางสวยนะลูกค้างานนางสวยนะ
รีเนนขาจ้ำลูกค้ารีเนนขาจ้ำ
โอ้ยลินินค่ะจำเลิศอ่ะสกอตจ้ะ
เลิศมากแง่
โจ้บ่นอะไรของมันวะ โจ้บ่นอะไร โจ้บ่นอะไรลินินอีกแล้ว
ต้น
โจ้บ่นอะไร
อ่านไง
ฮะ
เจ้าสัวนะเขาเป็นเจ้าสัวตอนนี้เราต้องเคารพเขา
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษค่ะ
เออขอโทษนะ
ทีนี้ไม่กล้าใช้ยกผ้าแล้วอ่ะ
พี่ก็เออพี่ก็ขึ้นเสียงไม่ได้นะมันมันฟาดหัว ตายเลยทีนี้ถ้ามันเออเราก็ต้องยอมรับ ด่ามันไม่ได้นะตอนนี้นะ
กล้ากล้าใช้ยกเลย
เอาตังพันไม้หน้าสามตบเลย
เบื่อไหมอะลูกค้าเปิดให้ดูทุกตัวเนี่ย
ดูไปเลยค่ะมีหน้าที่ดูดูไป
นี่
ไม่ดูก็ไม่รู้นะว่าสวยหรือไม่สวยลูกค้าต้องดู
จับผิดมา ดูมา ชอบโชว์
เดี๋ยวจะหา เดี๋ยวจะหาว่าปกเม็กอีก นี่
หมดไปอยู่นู่น อ่ะหมดแล้วหมดจริง
ป้ายชมพูดาวนะลูกค้า
โอเค
ดาวชมพูจ้านี่ป้ายนี้จ้า
ขอบคุณมากค่ะส่งฟรีทุกลูก
สนใจแคปเลยนะจ้าแคปเลย
ขอบคุณค่ะ